จบทุกข้อสงสัย Meso Fat ฉีดอย่างไรให้ได้ผลมาฟังกันนะครับ Meso Fat เป็นการฉีดสลายไขมันรูปแบบหนึ่งที่เราเรียกว่า medical lipolysis ซึ่ง medical lipolysis อาจจะมีชื่อเรียกได้หลาย ๆ อย่าง แล้วแต่คลินิกไหนจะตั้งขึ้นมาให้ดูแตกต่างออกไป เช่น Meso Fat Lipo Fat Bomb Fat อย่างนี้เป็นต้น โดยเราพบว่าหลักการทำงานของ Meso Fat ก็คือตัวยาที่ใช้เนี่ยจะไปทำให้ไขมันที่เกาะตัวกันเป็นก้อนเนี่ยสลายออกมาเป็นกรดไขมันแล้วขับออกจากร่างกาย ซึ่งกรรมวิธีนี้เป็นที่นิยมและแพร่หลายกันไปทั่วโลก โดยเฉพาะในแถบเอเชีย ซึ่งนิยมชมชอบในการที่จะทำให้ตัวเองหน้าเล็ก แก้มเล็ก หรือว่าไขมันเฉพาะส่วนเนี่ยดูเล็กลง โดยไม่ต้องเจ็บตัวมากมายนะ ปัจจุบันเนี่ยตัวยาที่ใช้ในการฉีด Meso Fat มีตัวยามากมายมาก มีหลายสูตรมากขณะเดียวกันเองคำถามที่หมอพบได้บ่อยๆ ก็คือคนไข้ชอบถามว่าฉีดปริมาณเท่าไหร่ ฉีดแค่ไหนถึงจะได้ผล ฉีดนานแค่ไหน ฉีดกี่ครั้ง ซึ่งวันนี้เรามาฟังกันนะครับ ตัวยาที่ใช้ในการฉีด Meso Fat หมอขอแบ่งออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆ ได้ดังนี้ 1 ก็คือ medical grade หรือตัวยาที่ได้รับการรับรองว่าได้ผลจริง มีผลงานวิจัย และขณะเดียวกันทั่วโลกก็ถือว่าเป็น standard ให้ในการฉีดสลายไขมัน ตัวยาที่จะเป็นกลุ่ม medical grade ได้แก่ phosphatidylcholine คาเฟอีน deoxycholic และก็ L-carnitine มี 4 ตัวนี้เท่านั้นนะครับที่มีการยืนยันมี paper รับรอง มีผลการวิจัยรับรองว่าเป็นกลุ่มที่ได้ผลจริง ประสิทธิภาพและผลลัพธ์ได้ผลดีกว่ากลุ่มที่เป็น non medical grade หรือกลุ่มที่เป็นสารสกัดธรรมชาติ โดยใช้จำนวนซีซีน้อยกว่ามากเป็น 10 เท่าเลยครับ กลุ่มที่2นะครับคือกลุ่ม non medical grade กลุ่มพวกนี้ก็มักจะใช้ตัวยาที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ เพราะบางคนเชื่อว่าการใช้สารธรรมชาติน่าจะปลอดภัยและได้ผล แต่ข้อเท็จจริงแล้วกลุ่ม non medical grade หรือกลุ่มที่สกัดจากสารสกัดธรรมชาติ จะมีประสิทธิภาพด้อยกว่ากลุ่มที่เป็น medical grade จึงต้องใช้ตัวยาปริมาณ CC ในการฉีดมากกว่ากลุ่ม medical grade ถ้ามีใครถามท่านว่าฉีด Meso Fat ด้วยปริมาณ CC เท่าไหร่ ท่านต้องถามกลับไปเลยว่าฉีดตัวยาที่เป็น medical grade หรือ non medical grade เพราะตัว medical grade ได้ผลดีมากกว่า non medical grade ถึง 10 เท่า อย่างเช่นการฉีด Meso Fat แก้ม ไม่ใช่ว่าการฉีด 10-20 cc จะได้ผลดีมากกว่าการฉีด 1-2 cc นะครับ ขึ้นอยู่ว่าตัวยาที่ใช้คือตัวยาอะไร ส่วนการฉีดกี่ครั้งถึงจะได้ผลจากประสบการณ์นะครับ ถ้าท่านฉีดด้วย medical grade ครั้งแรกท่านก็เห็นผลแล้วว่ามันลง แต่ว่าจะจำนวนกี่ครั้งขึ้นอยู่กับความพอใจของแต่ละคน เพราะว่าบางคนต้องการลดแค่นิดเดียว บางคนอาจจะต้องการลดมาก เพราะฉะนั้นตรงนี้อยู่ที่ท่านตัดสินใจเองได้เลยนะครับ ในความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ผมคิดว่าการผ่าตัดกระพุ้งแก้ม เป็นกระบวนการที่กึ่งศัลยกรรม ถือเป็น invasive technique ซึ่งผลที่ตามมาของกระบวนการพวกนี้ก็คือว่าอาจจะเกิดพังผืดที่เกิดจากการกรีดหรือการผ่าตัดได้ ซึ่งในระยะยาว ถ้าท่านไม่ได้ควบคุมไขมันอาจจะกลับมาอีก แต่ท่านมีพังผืดอยู่ในที่หน้าของท่านอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอาจจะลูบหรืออาจจะคลำแล้วไขมันที่กลับมาใหม่อาจจะมีลักษณะเป็นก้อนหรือเป็นคลื่นไม่สม่ำเสมอกันได้ ถ้าท่านต้องการที่จะเลือกการฉีดสลายไขมัน meso fat หมอยังคิดว่าเป็นวิธีการที่ได้ผลปลอดภัย และขณะเดียวกันอย่าลืมนะครับ เลือก medical grade ฉีดน้อยๆ เจ็บน้อยๆ ดีกว่าฉีดเยอะๆ แล้วก็ไม่ค่อยได้ผล